ลิซ่า ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งผู้หญิงเอเชียที่มียอดติดตามไอจีมากสุดในโลก ข้อมูลจากเว็บไซต์ socialtracker.io/ ในหมวดจัดอันดับ 50 ผู้ใช้อินสตาแกรมที่มีผู้ติดตามมากที่สุด Top 50 Instagram User Most Follower ปรากฏว่า Account @lalalalisa_m ของลิซ่า ลิสาสาวไทยจากวงเกิร์ลกรุ๊ป blackpink มียอดผู้ติดตามเพิ่มขึ้น โดยเลื่อนอันดับมาอยู่ที่อันดับ 39 ขึ้นแท่นเป็นผู้หญิงเอเชียที่มียอดผู้ติดตามอินสตาแกรมสูงที่สุดในโลกเป็นอันดับหนึ่ง ด้วยยอดผู้ติดตามกว่า 75,773,615 คน ข้อมูลเมื่อเวลา 23:13 น.วันที่ 1 เมษายนแซง ปริยังกาโจปรา เจ้าของ account @ปริยังกาโชปรา นักแสดงบอลิวูดชื่อดังของอินเดียภรรยาของ นิกโจนาส ที่ครองแชมป์มายาวนาน โดยตอนนี้ปริยังกามียอดผู้ติดตามจำนวน 75,767,630 คน ห่างจากลิซ่าไม่ไกล